อ่ะ อ่านก่อน อ่านพร้อมกันมา
มา
มา
มา ม้า
หมาเอาใหม่อ่านใหม่หนึ่งอ่ะเอ็มเอมองด้วยค่ะ
มา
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 ม้า
ม้า
อันนี้อะไร อ่ะอ่านได้ไหมอ่านได้ไหมอันนี้ได้ไหม I
อา
I
อา
I แปลว่าอะไรคะ I แปลว่าอะไร
รัก
love love แปลว่าอะไรเป็นภาษาไทย
รัก
รักถูกต้อง อ่ะ เดี๋ยวค่อยอ่านเดี๋ยวค่อยทำเหนียว
เหนียว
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 เหนียวแปลว่าอะไรคะ จิ๊บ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 
นก
ถูกต้อง อิ่มเอมเขียนตัวจีนด้วยนะคะ โอเคไหมคะ อ่ะ ต่อมาหยี
หยี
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 หยีอย่างนี้หยี
หยี
แปลว่าอะไร fish อะ fish แปลว่าอะไรคะ
ป่า
ไหนตัวไหน อันนี้ถูกต้อง อ่ะมาว
มา
มาว
มา
มาวแปลว่าอะไรเหมียวเหมียว
แมว
ถูกต้อง จี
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 จีแปลว่าอะไรคะ กระตากกระตากอะขันตอนเช้าคืออะไร จีแปลว่าอะไร ไก่
ไก่
โยโย่งอุ้ยอะไรอะไรอะโยโย่ง
游泳
โยโย่ง
游泳
แปลว่าอะไร swim
ปลา
ฮะ swim ว่ายน้ำอ่ะต่อมา跑步跑步
跑步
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 跑步แปลว่าอะไรคะ run run อะ run แปลว่าอะไร
วิ่ง
ถูกต้องฉงอู้
宠物
ฉงอู้
宠物
ฉงอู้แปลว่าอะไร
宠物บ้าน
ไม่ใช่ สัตว์อะไร
สัตว์เลี้ยง
ถูกต้อง อ่ะเรามาอ่านใหม่กันอีกหนึ่งรอบโอเคไหมคะ อ่ะเสร็จแล้วอิมเอ็มก็ทำใบงานให้เสร็จ โอเคไหมคะ แต่เขียนตัวจีนด้วย อ่ะต่อมา มา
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 แปลด้วย
ม้า
ม้าอ้าย
อา
อ้าย
อา
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่า
รัก
รัก
อ่ะเหนียว
เหนียว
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 เหนียวแปลว่าอะไร นก
นก
หยี
หรือ
หยี
หมี
ปลา
ปลา
มาว
มา
มาว
แมว
มาวแปลว่าอะไร
เหนียว
จี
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 ไก่
ไก่
โยโย่
游泳
โยโย่
游泳
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
跑步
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 跑步แปลว่าอะไร run run
วิ่ง
อ่าฉงอู้
ชงอู้
ฉงอู้
ชงอู้
ฉงอู้แปลว่าอะไร
สัตว์เลี้ยง
เก่งมาก มันไม่ได้เขียนอย่างนั้นนะเองเองแต่เราซื้อขอเขียนให้ดูได้ไหม เขียนในใบงาน อ่าซื้อเป็นสองหน่อยนะคะ หมาใช่ไหมคะ เขาจะขีดอย่างนี้ลงมาอย่างนี้ แล้วก็ขีดตรงนี้ลงมาอย่างนี้ อย่างนี้ชึบนี้ นี่ได้แล้วคำว่าหมา อย่างนี้โอเคไหมคะ?